สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ ทางจังหวัดอำนาจเจริญครับเมื่อคืนเดี๋ยวฝนตกเบิดคืนครับพี่น้องตกเสามา น้ำท่วมเขาเบิดเลยนะพี่น้องครับอ่ะตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆนะครับบ่าวแมวเพิ่นนำง่วงไปจ้าทายให้ครับ3ชุดแล้วบ่าวแมวเนาะสวัสดีครับบ่าวแมวครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ราคาถูกๆคือเก่าครับพี่น้องนะครับถูกๆเด้อ3ชุดครับแม่สาวนี่ก็หมื่นหน่อยๆครับแม่ทองสิออกก็หมื่นหน่อยๆเนาะผมนอนถ่ายอยู่
ครับผม
แม่ลูกกะหมื่นกลางๆครับ3ชุดครับพี่น้องนะครับพิกัดบ้านนาแต้ ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเอาราคาว่าเบาครับพี่น้องนะครับราคาก็ร่วมส่ง200กิโลแล้วบ่าวแมวนะ
ครับผม
นะครับอาจจะบ่มีแดดเด้อพี่น้องมีแต่ฝนนั่นแหละครับสิมา ทางใดกับวู้พี่น้องเอ้ยปีนี้น้ำหลายแห้ง อ่ะนะครับเบิ่งงัวครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับ3ชุดนะครับมุงแม่สาวตัวนี้ก่อนผมมักครับเป็นงัวที่หนังหนา
นางนาครับ
หนังหนาอ้วนนะครับอ่างลึกดีครับนิสัยกระเชื่องพร้อม นะครับแม่สาววัยประมาณ7 เดือนครับลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตครับเอ้ยซูเปอร์แมนโอ้ยซูเปอร์แมนนะครับอ่ะตัวแรกครับแม่สาวลูกสาวเจ้าซูเปอร์แมนนะครับวัย7 เดือนนะครับหน้านางสิครับบ่าวแมวเปิดจักบาทครับ
14,000ครับ
14,000นะครับราคาส่งฟรี200 โลเนาะ
200 โลครับ
14,000พี่น้องเอ้ยนี่ครับ อ่ะเบิ่ง เป็นงัวที่หนังหนาอ่างลึกแข้งขาใหญ่เครื่องโบดนะครับสูงอะไรครับบ่าวแมว
สูง123บวกลบครับ
123โลงัว7 เดือนพี่น้องนะครับมีใบเกิดเพิ่นเด้อนี่ จมูกดำสนเข้าให้แล้วครับคลิปหูดำ งัวแม่สาวหน่อย นะครับในอนาคตเพิ่นสิใหญ่อีกหลายครับพี่น้อง นี่ครับหนังหน้านางสิเอาฟันกระจับที่หมองนั่งครับ แข้งขาวันงัวตัวผูไว้ใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ครับ
ถ่ายกระมุนดีครับ สนเข้าให้แล้ว
อ้วนครับดูกหมู
ลูกหมู โอ้โหมาอ้วนครับเนี่ยพี่น้องเบิ่งคนหางว่าเป็นลันเป็นลันเนาะ 14,000นะครับราคาคุยกันได้ครับเครื่องดำปิดเลยพี่น้องนี่ครับดำปิด นี่ครับมึงถ่ายเป็นออนซ่อนผมออนซ่อนง่วงแบบนี้แหละ มักงัวหน้านางสิ งัวนางนานะครับแม่สาว7 เดือนลูกสาวเจ้า ซุปเปอร์แมน ค่าถูกค่าทอนกับประกันให้15 มื้อเนาะ
ครับผมประกัน15 มื้อครับ
โอ้ยหนังคอมาโผล่แท้
ย่น
หลังแปลนไปไหล แดดออกแล้วพี่น้องครับอ่ะเบิ้งนะครับนี่14,000นะครับราคาคุยกันได้ครับส่งฟรี200โลเนาะ
200 โลครับ
แม่สาวครับสูง100ให้ก็
123บวกลบครับ
123ลบครับหนังหนาอ่างเลือกเลี่ยมโตดีนะครับ เอาประกันตำนี้ให้ครับพี่น้อง อ้วนเป็นอ้วน ซ้ำแดดออกผมไม่ทายให้เบิ้ง โอ้ยอ่อนซ้อนไทย มันหนาทีละ ไปจุงยางจังหน่อยครับมาแม่ต่อไปครับเบิ้งแม่ท้องนะครับ14,000ไปลูกปะโอ้ยไทยอ่อนซ้อน ตัวต่อไปครับเป็นงัวทอง8 เดือนนะครับพี่น้องสีออกดำแดงนะครับ ท้องใกล้คลอด ตัวใหญ่ๆครับเปิดจักบาทครับบ่าวแมว
14,000ครับ
14,000พี่น้องเอ้ยเปิดถูกๆให้ครับพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเจ้าปล่อยให้ปล่อยคักเนาะบ่าวแมวเนาะ
แม่นครับปล่อยคักโพดครับ
ปล่อยเจ้าสิออกได้ผมยังบ่อ้วนอยู่ นี่ครับแต่ว่าก็ตัวใหญ่
ไงครับ
บ่าวแมวก็เลยเปิดถึกๆมันก็มือค่ายกับซื้อหนึ่งในหนึ่งแล้วพี่น้องในท้องสิออกละท้องจักเดือนกว่าบ่าวแมว
หมด8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนโอ้ยท้องพี่น้องเอ้ยเอาไปกินน่องนะครับเปิด14,000พี่น้องเอ้ย โค้งสร้างใหญ่ๆสีดำแดงอย่างสี่ครับ ไปเลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ย นะครับเขาจองของเก่าเขาจะอาจจะป้าถิ่มหลายเติบ
แม่นครับหนังมันดีอยู่ด้วยครับโค้งดี
นังนาดีอยู่เอา นี่ครับลูกได้ทองครับ
ลูก3ในท้องครับ
ลูกสามไม่ทอง นี่ครับหน้าตาน้องคน หูเป็นหู เชื่องเป็นเชื่อง ท้อง8 เดือนประกันทองเนาะ
ประกันทองครับ
14,000นะครับ14,000งัวตัวใหญ่แล้วก็ท้องใกล้คลอดนะครับพี่น้องเอาสนใจโทรมาหาบ่าวแมวได้นี่สีออกดำแดง นมสีเต่าครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับ14,000ท้อง8 เดือน ลูกออกมาก็คุ้มบละพี่น้องนะ
แม่นครับ
<laughs> แม่นบ่
แม่นครับ
ลูกออกมาขายลูกเพิ่นก็เลยทุนขึ้นนั่นล่ะ นะครับเลี้ยงไปสักหน่อยนึง นี่แม่ก็โค้งสร้างไงก็เอาไปคุ้นเอา สูง140เนาะ40 บวกก็ดอก
ครับผม 140บวกอยู่ดอกครับ
สีออกน้ำแดงครับประกันทองให้เด้อพี่น้องครับทุกการทอนประกันให้15 มื้อ ตรงปี150 กิโลครับถ้าแดดคือสิบ่ออกแล้วครับพี่น้อง มาหูแต่ละนี่ล่ะ นี่ปานผู้ใดไม่หยาหลายๆพี่น้องเอ้ยอยากกินน่องเร็วๆบ่ต้องมาเสียเวลาสม เอาไปกันรุ่นอย่างเดียวนี่อีกประมาณเดือนนึง
เดือนหนึ่งครับ
นิดๆก็บอก โอ้เสียแล้วพี่น้อง นะครับ งัวบามันผสมไทยไงเฮา สูง140บวกทอง8 เดือนเปิด14,000นะครับราคาคุยกันได้นะครับส่งฟรี150 โล
200 โลเลยครับ
ไป200 โลเอาพิษ
ครับผม
เอาไปจุงยางจังหน่อยครับโอ้ยทองอ่างลางครับตอนนี้
ทองล่างทองลงแล้วครับ
พ่วงหางกระดกดีนี่ครับ ต่อไปครับเบิ่งชุดที่3ครับ ชุดต่อไปครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับ แม่เป็นซาโลเล่ครับลูกเป็นบีฟมาสเตอร์เนาะ
ครับ
สีแดงงัวลูกแรก แล้วก็ไปรุ่นทองพร้อมนะครับเปิดจักบาทครับบ่าวแมว
17,000ครับ
17,000 17,000พี่น้อง ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองเลยครับ
17,000พี่น้องเอ้ยตีแม่11,000ตีลูก6,000ราคายังคุยกันได้นะบ่าวแมวเนาะ
แม่นครับคุยกันได้
นี่คือราคาเนื้อคักๆเลยพี่น้อง ตีง่ายๆเลยครับลูก6,000แม่70,000 11,000เนี่ยแม่สูงเท่าไหร่ครับ
127บวกลบครับ
127ปกลบครับเพิ่นว่าคอกนี่มีคุ้มฝูง
แม่นครับ
ไปรุ่นเอาไปรุ่นทองเพราะว่าลูกกันใหญ่แล้วลูกเป็นสาวละ ต้นเข้าใหม่ๆ6-7 เดือนนะลูกสาวมัน
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ แม่เพิ่นกะไปหลุนเอาวงหัวเขาสมปีบผสมหยังมาสมเหล่มจัก
นี่ดอกครับมันใส่เหล็ก
17,000กินยาดีๆครับงัวลูกแรกเด้อพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งนี่เขาแม่เพิ่นกับเขาลูกเพิ่นเนี่ย <laughs> งัวเล่มักเขาอยู่แล้ว นี่ครับหูสันๆกินยาดีครับสูง127งัวลูกแรกครับไปรุ่นซื้อสองอันนี้เขาจะสมบีบมันปะ
แม่นครับสมบีบมา
อ๋อสีแดงพี่น้องบีบแดง ตกทอนประกันให้เนาะ
ครับผมกัน 15 มือครับ
เอานครพนม ทางมุกดาหารเลี้ยงเล่ เอาไปใส่ปลาสวนยางพี่น้องแบบนี้ละไปเลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆแบบนี้โอ้น้ำนมก็ดีนะ
น้ำนุ่มดีครับจังว่าลูก
ป้าดน้ำนมพี่น้องมึงดิละ
เพิ่นกระนังดีดี
เอานี่ครับแม่กะสีออกไหม สีไหมทองงามอยู่เด้ เล่ตัวนี้นี่น้ำนมนี่ดีนมสีเต่าครับงอลูกแรก 100% เลยครับเล็บดีก็เท่าดี สูง127ครับงอลูกแรกเป็นรุ่นซื้อ2ใน3นะครับ เพราะว่าเขาเจ้ามีคุ้มฝูง มีโอกาสไปรุ่นเอานี่ทองเพิ่น งัวให้นมลูกกับบ่จอยเลยพี่น้อง <laughs> อาคาทุกคาทอนประกันให้นะบ่าวแมวนะ
ครับประกัน15 มือครับ
17พี่น้องงัว2ตัว 17,000ตีลูก 6,000 ตีแม่ 7,000 ราคายังคุยกันได้ครับ ถือว่าน่าสนใจไปพร้อมลูกตัวแม่พร้อมนี่ เอาแดดออกแล้วนะครับ ลูกเป็น บีบแดง แม่เป็นซาโลเล่ครับเอา สนใจโทรมาหาบ่าวแมวแดดออกแล้วบ่าวแมวเอ้ย
ครับผม
17,000 เนาะ
ครับผม
ค่าถูกค่าทอนประกันให้ทั้ง2ตัวครับแม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับพอซื้อไปบางทีแม่มันอาจจะท้องไปจังน้อยปีหน้าลูกมันกระสมครับพี่น้องเอาซื้อคู่นี้ไปน่าสนใจครับพิกัดนะครับของว่าบ่าวแมวครับหน้าบ้านนาแต่ครับตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เฟซบุ๊กได้ไปจ้าขึ้นให้นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรแล้วครับปะปล่อยเพิ่นยางเลยครับงามอยู่ งามทุกชุดราคาตะมุตะมิ นะครับนาเลี้ยงทุกชุดแต่ละพี่น้องเอ้ยนี่ครับปล่อยมันกินรถเนี่ย เรื่องกินนี่เว้ย
กินเรื่องกินไม่ต้องห่วงครับ
ง่วงกระโดนนี่ชิดซ้ายเดี๋ยวไปนะ เนี่ยบ่ได้ว่าขี่ตัวเด้กินดีๆเลยเนาะ
<laughs> กินคักเลยครับไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยบ้านผู้ใดหญ้าได้หลายนี่ปล่อยเด้อนี่ บ่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าหรอกนี่
เป็นหมูหรอเนี่ย
ว่าข่อยบ่สนข่อยสิกินแต่ว่าเพิ่นอ้วนนี่แหละ อ่ะแค่นี้ละอ่ะสวัสดีครับบ่าวแมว
สวัสดีครับ